ไปรษณีย์ไทยล่าสุดเขาเปิดสายด่วนหมายเลข
เออ
หนึ่งห้าศูนย์ห้า
อืม
เป็นเบอร์กลางสำหรับบุรุษไปรษณีย์กว่า สองหมื่น คนที่ใช้ติดต่อผู้รับจดหมายไปรษณีย์ภัณฑ์จดจำง่าย
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ที่โทรมาเบอร์พี่ไปรนี่คุณผู้ชม หนึ่งห้าศูนย์ห้า
เออ
อันเนี้ยให้มั่นใจว่าเป็นของไปรษณีย์ไทยจริง เพราะทุกวันนี้จะมีเบอร์อะไรก็ไม่รู้
ใช่ แอบอ้างเยอะมาก
แล้วอ้างว่าเป็นไปรษณีย์ไทย
ครับ
อ่ะเขาเลยใช้วิธีการนี้เลยหนึ่งห้าศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
นะคะ ถ้าอันเนี้ยเป็นเบอร์ติดต่อ หรือถ้าเราไม่แน่ใจจะติดต่อสายด่วนไปหาพี่ไปรให้ติดต่อไปที่เบอร์นี้อ่ะนี่ย้ำ
ใช่ ครับ
เออนะคะ ย้ำเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาพยายามจะหาวิธีการอะไรต่างๆใช่ไหมคะก็
อืม ก็ใช่ ก็จะมีต้องมารับมืออะ
ต้องพยายามที่จะสู้กับมิจฉาชีพอ่ะ
ถูกต้อง
เอานี้เตือนภัยสองเรื่องค่ะ
หรือถ้าไม่หรือถ้าไม่แน่ใจโทรเข้า call center ก็ได้ หนึ่งห้าสี่ห้า
ใช่
ก็โทรไปสอบถามกันก่อนได้นะฮะ
นะคะ